อยากน้ำบออยากน้ำบอ หอมค่ะ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ยังผสมดูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องอุ้มชาแนลค่ะ มื้อนี้น้องอุ้มจะมาแกงปลากระป๋องนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ มื้อนี้น้องอุ้มสิมาแกงปลากระป๋องสู่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อปลากระป๋องสูตรของน้องอุ้มนี่ละค่ะ แกงปลากระป๋องใส่เส้นเนาะ ข้าวแลงน้องอุ้มค่ะ อาหารเย็นของน้องอุ้มนะคะ เราเปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ อุ้มตำบักพริกไปแล้ว สูตรน้องอุ้มเองค่ะ หม้อเดือดแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่ข่าลงไปค่ะ ข่าตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ร้อนจังเลยอ่ะ ใส่ลงไปนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง เราขยับเข้ามาใกล้ๆก่อนนะคะ นี่ มาใส่พริกลงไปค่ะ เดือดแล้วนะคะ โอเค เริ่มเดือดแล้วนะคะ กะข้างๆนี่คือน้องอุ้มนึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ นี่น้องอุ้มนึ่งข้าวเหนียวค่ะนี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว แกงปลากระป๋องนะคะมื้อนี้ ข้างนอกลมแห้งแห้งค่ะมื้อนี้ ลมแห้งค่ะ น้องอุ้มกินรสจัดเลยนะคะเด้อ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวใส่ลงไป ใส่ปลาแดกน้ำค่ะ ปลาแดกปลาแดก มาเริ่มเดือดแล้วนะคะ น้องอุ้มใส่หอมแดงน้ำด้วยค่ะเด้อ หัวหนอหอมแดงน้องอุ้มหั่นไว้ค่ะ นี่ค่ะ เนาะ เดือดแล้วค่ะ ปลากระป๋องของเรา signature เลยนะคะ นี่คือปลากระป๋องของเราค่ะ ที่เราต้องใส่ เปิดค่ะ เปิดแล้วค่ะพี่น้อง เทลงไปเลยค่ะ โอเค เดือดแล้วเนาะ เดือดแล้วค่ะ โอ้ ข้างนอกลมแฮงค่ะ เดือดแล้วน้องอุ้มก็สิใส่เส้นนะคะ น้องอุ้มก็สิใส่เส้นผักอีตู่นะคะ แล้วก็ต้นหอมลงไปนำกันเลยค่ะ โอ้ย บางเอง นี่ค่ะ นะคะ ปลากระป๋องสูตรน้องอุ้มนะคะ หอม ได้กลิ่นบ่พี่น้อง หอมเลยค่ะ เนี่ย น่ากินบ่ เริ่มเดือดแล้วจ้า เขาน้องอุ้มได้ละ ข้าวเหนียว เดือดแล้วค่ะพี่น้อง อยากนำบ่ อยากนำบ่ หอมค่ะ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ มันบ่ต้องดูนะจ๊ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ บ่ต้องซิมเลยค่ะพี่น้อง ฝีมือ <laughs> สุกแล้วค่ะ เบิ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กับแกงปลากระป๋องน้องอุ้มค่ะ แกงปลากระป๋องใส่เส้นนะคะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง มา มาค่ะ มากินนำกันนะคะ แกงปลากระป๋องค่ะ นี่ค่ะ ปลากระป๋องค่ะ มากินนำกันพี่น้อง